ใครที่กำลังหนีร้อนมาพึ่งเย็นรีบพุ่งมาที่ร้านนั่งชิลเปิดใหม่
ให้
taste ดีในละแวกนี้ ถ้ากลางวันเป็นคาเฟ่กลางคืนก็ร้านนั่งชิลที่ม้วนสะบัดบรรยากาศร้านคือทำถึงมากเหมาะแก่การเป็นสถานที่เมาท์มอยของชาว
เพราะ
taste ดีอีหลีบอกเลยว่าชาวแก๊งเฮียเป้ามีหรือจะพายก็จัดเมนูมาเลยแบบถล่มลงโต๊ะอันแรกที่ขอเปิดต่อมรับรสคือทะเลผัดผงกะหรี่ยิ่งกว่าลมขึ้นทะเลตีนะก็ต้มยำทะเลน้ำใสที่เครื่องแน่นๆทั้งหอยกุ้งหมึกมาแบบไม่ห่วงเครื่องห้องมากกว่าคือยำหมูกรอบน้องมีความกรอบเด้งสู้ฟันยิ่งมาคู่กับน้ำยำทำเอาตาโตเลยทุกคนนอกจากนี้ก็ยังมีข้าวและของกินเล่นแกล้งๆอย่างลาบทอดได้คำเดียวว่าความนัวคือยกนิ้วให้เลย
ต้อง และ ยิง แต่ที่ พอ นอก พูด
และยังมียำคะน้ากุ้งสดและไก่ผัดเม็ดมะม่วงที่มาแบบเครื่องจัดเต็มส่วนตัวแล้วชอบความหวานกลมกล่อมที่กำลังดีเหมาะแก่การกินไปเมาไปสุดๆ
และ คือ
ในความแปลกใหม่วันนี้คือไส้กรอกอีสานน้อยมาแบบจิ๋วหลิวกินคู่กับเครื่องเคียงเป็นปิดจบชนะเลิศของวันนี้ไปเลยบอกเลยว่าเป็นอีกร้านนั่งชิลที่ทำถึงทุกมิติ
ที่ ต้อง
ทั้งความน่ารักของการตกแต่งและเพลงที่คลอเบาๆยิ่งทำให้การเมาท์มอยสังสรรค์เหมือนเลิศขึ้นไปอีกร้าน
กับ
The Sip and Skip อยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติเลยนะทุกคน